อืม ตัวเย็นลงแล้วนะลูก เป็นไง อร่อยไหม เผ็ดไหมลูก กินได้ไหม
ไม่เผ็ดเลยค่ะ แบบนี้แหละหนูชอบ
ถ้าอย่างนั้นก็กินเยอะๆนะลูก จะได้หายป่วยไวๆ
นี่ ทำอะไรกันอ่ะ
เออหัวหน้าคะ พอดีช่วงพักกลางวันนะคะ ฉันก็เลยต้มมาม่ากิน
แล้วเด็กเนี่ย เด็กนี่เป็นใคร
ลูกฉันเองค่ะ
ลูก แล้วใครอนุญาตให้เธอเอาลูกมาที่ทำงาน
เออพอดีลูกฉันป่วยอะค่ะหัวหน้า แล้วก็ไม่มีใครดู ฉันก็เลยเอามาทำงานด้วยอะค่ะ
ป่วย ป่วยแล้วทำไมไม่อยู่บ้านเอามาเป็นภาระที่ทำงานทำไม
คือคุณหมอบอกว่าให้ระวังอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไข้ขึ้นสูงกลัวจะชักอะค่ะ
ข้ออ้าง
หัวหน้าคะ ฉันฉันไม่ได้อ้างนะคะ หัวหน้าเชื่อฉันเถอะนะคะ ลูกของฉันอะป่วยแล้วก็ไม่สบายจริงๆ ตัวร้อนมากเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าไม่เชื่อเนี่ย ลองจับหน้าผากดูก็ได้นะคะ
ไม่จับหรอกเว้ย นี่มันลูกแกไม่ใช่ลูกฉันและการที่แกเอาลูกมาทำงานเนี่ย มันทำให้แกทำงานได้ไม่เต็มที่แบบนี้ฉันไม่โอเคอ่ะ
หัวหน้าคะ ไม่จริงนะคะ คือฉันเนี่ยตั้งใจทำงานให้หัวหน้าเต็มที่เลยค่ะ ลูกของฉันแค่นั่งเฉยๆอะค่ะ หัวหน้าไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะคะ
ไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเธอห้ามเอาลูกเธอมาทำงาน ถ้าไม่งั้นอ่ะ ฉันจะไล่เธอออก
หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า
อ่ะ ค่าจ้างเธอ ฉันหักแล้วเหลือแค่นี้
หัวหน้าคะ ค่าแรงของฉันมันสี่ร้อยไม่ใช่เหรอคะ หัวหน้าหักอะไรไปตั้งสามร้อยห้าสิบอะคะ
ถามได้ ก็ค่าที่เธอเอาลูกมาทำงานไง
หัวหน้าคะ เอาลูกมาทำงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ฉันทำงานให้หัวหน้าเต็มที่นะคะ
แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงอ่ะฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอทำงานได้เต็มที่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าเธออยากได้ค่าแรงเต็มเหมือนคนอื่นเขาอะนะ ตั้งแต่วันนี้ไปห้ามเอาลูกมาทำงาน
แต่ว่าที่นี่ไม่มีกฎห้ามเอาลูกมาทำงานไม่ใช่เหรอคะ
แต่ที่นี่ ฉันเป็นหัวหน้าพวกแก ฉันคุมพวกแก เพราะฉะนั้น คำพูดของฉันใหญ่สุด หรือถ้าแกมีปัญหาหรือไม่พอใจ ไปลาออกเลย ไป แค่คนงานคนเดียวอ่ะ ฉันหาจ้างคนอื่นที่ไม่มีภาระมันไม่ง่ายกว่าเหรอ เจ้าไม่เอา
ขอโทษค่ะหัวหน้า ทอฝัน ทำไมไข้ยังไม่ลดเลยอะลูก
แม่ไปทำงานเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงหนู หนูอยู่บ้านคนเดียวได้
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าเกิดว่าลูกแม่ชักขึ้นมา เราไม่มีแม่อยู่ จะทำยังไงลูก
แต่ถ้าแม่เอาหนูไปด้วย แม่ก็จะโดนหักเงินนะคะ
แล้วลูกจะให้แม่ทิ้งลูกไว้แบบนี้เหรอ ไม่ได้หรอก แม่ทำไม่ได้หรอกลูก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไป ก็ต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย แต่ถ้าเกิดเอาลูกไป ก็ต้องโดนหักตังค์ เอาวะ ช่วยไม่ได้นี่หว่า ไป ทอฝันไปลูกไป ไหวไหม
แต่ว่า
ไม่เป็นไรลูก เราโดนหักตังค์เหลือห้าสิบบาท ก็ยังดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะลูกนะ นะ อดทนนิดนะลูกนะ ไป ไหวไหมลูก ทอฝัน หนูกินยาไปแล้ว คงไม่ไอแล้วนะลูกเนาะ เดี๋ยวก็คงหายแล้วแหละ เดี๋ยวทอฝันเนี่ย นอนพักรอแม่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ย ทอฝันตะโกนเรียกแม่ได้นะลูกนะ
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูไม่สบาย แม่ก็เลยต้องมาลำบากเพราะหนู
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่คลอดหนูมานี่ แม่ไม่ดูแล แล้วใครจะดูแลหนูล่ะ นอนพักนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ อืม
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ
คุณมดคะ เออฉันขอโทษค่ะ แต่ว่าลูกสาวฉันยังไม่หายดีเลยอะค่ะ ฉันขอพาลูกสาวมาทำงานด้วยอีกวันนะคะ
ไม่ได้ นี่เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
หัวหน้าคะ เห็นใจฉันเถอะนะคะ หัวหน้า ขอให้ฉันเอาลูกมาทำงานอีกวันนะคะ ฉันยอมให้หัวหน้าหักเงินค่ะ
หักเงินงั้นเหรอ อย่าว่าแต่หักเงินเลย วันนี้ฉันจะไม่ให้เงินเธอสักบาทด้วย
หัวหน้า
และในฐานะที่เธอขัดคำสั่งฉัน ฉันไล่เธอออก
หัวหน้า ไม่นะคะ เห็นใจฉันเถอะค่ะ เห็นใจเราสองคนแม่ลูกนะคะ หัวหน้า ฉันต้องใช้เงินอะพาลูกไปหาหมอค่ะ หัวหน้า หัวหน้าอย่าไล่ฉันออกเลยนะ
ไม่เว้ย คนอย่างฉันนะพูดขนาดคำนั้น ตั้งแต่วันนี้ไป แกไม่ต้องทำงานอีก เข้าใจไหม
หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า
เป็นเพราะหนูแท้ๆเลยอ่ะแม่ถึงต้องโดนไล่ออกอะ
ไม่ใช่ความผิดลูกหรอกลูก เป็นเพราะว่าเราโชคร้าย ที่มีหัวหน้าใจร้ายมากกว่า ทอฝัน ทั้งเนื้อทั้งตัวเราเหลือเงินอยู่แค่ร้อยแปดสิบบาทเองลูก ช่วงเนี้ย เรากินบะหมี่ไปก่อนนะลูกเนาะ
หนูว่าเราขายของกันดีไหมแม่
จะไปขายอะไรลูก ต้นทุนก็ไม่มี เงินมีอยู่แค่นี้จะไปทำอะไรได้
ก็ขายบะหมี่ไงแม่ แม่อะทำบะหมี่อร่อย เราก็แค่เอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อไข่กับผัก แล้วเราก็ไปตั้งเตาทำบะหมี่ขายข้างทางกันดีไหมแม่
ทอฝัน แต่ถ้าเกิดว่าเราขายไม่ได้อะเราจะไม่เหลือเงินเลยนะลูก
ก็ถ้าเราขายไม่ได้ เราก็ยังมีบะหมี่กับไข่เอาไว้กินไงแม่ แต่ถ้าเราขายได้ เราก็จะหาเงินได้เยอะกว่าเดิม เดี๋ยวหนูก็จะไปช่วยแม่ขายด้วยนะ
โถเอ้ยทอฝันลูกแม่ เอ้า ไหนๆเราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สู้อีกสักตั้งจะเป็นอะไรนะลูกเนาะ
บะหมี่หม้อไฟเตาถ่านค่ะ หม้อละห้าสิบเองนะคะ เรียกเข้ามาเลยค่ะ เรียกเข้ามาเลยค่ะ
ทอฝัน แน่ใจเหรอลูกว่าเราจะขายได้
เราก็ต้องขายได้สิแม่ หนูเชื่อว่าเราทำได้
แม่ค้าจ๊ะบะหมี่หม้อไฟหม้อหนึ่งจ้ะ
ชัยโยมีลูกค้าเข้ามาแล้วแล้ว เย้
ทำไมต้องดีใจขนาดนั้นด้วยล่ะจ๊ะ
ก็พวกพี่สองคนอ่ะ เป็นลูกค้าคนแรกของหนูกับแม่เลยนะคะ
ว่าแต่หนูจ๊ะทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนล่ะทำไมถึงมาช่วยแม่ขายของ
อืมพอดีว่าหนูมาช่วยแม่ทำงานหาเงินนะคะ แม่หนูเขาเพิ่งตกงาน เพราะโดนเจ้านายไล่ออก โทษฐานที่พาหนูไปทำงานด้วย
ฮะ ทำไมถึงใจร้ายจัง แค่นี้ถึงกับโดนไล่ออกเลยเหรอ
พอดีว่า ลูกของฉันป่วยอะค่ะ แล้วก็ไข้ขึ้นสูง ฉันกลัวว่าลูกฉันจะชัก ฉันก็เลยพาลูกไปทำงานด้วย แต่ว่า โดนหัวหน้างานนะคะ หักค่าแรงจาก สี่ร้อย เหลือ ห้าสิบ บาท วันที่สองอะฉันก็พาลูกไปอีก นอกจากจะไม่ได้ค่าแรงแล้ว ยังโดนไล่ออกด้วยค่ะ ฉันสองคนแม่ลูกก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือ มาลงทุนบะหมี่หม้อไฟขายนี่แหละค่ะ
โห ทำไมใจร้ายขนาดนี้ คนเราทำไมไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจกันบ้าง ว่าแต่คุณทำงานอะไร ทำงานที่ไหน ทำไมถึงมีเจ้านายใจร้ายแบบนี้ล่ะคะ
ฉันเป็นคนงานก่อสร้างอะค่ะ อยู่ตรงแยกสามโคกนี่เอง ของบริษัทรับเหมา บี เอส ซี ค่ะ
นั่นมันบริษัทฉันนี่
ฮะ เออ คุณเป็นเจ้าของเหรอคะ
ใช่ค่ะ นอกจากฉันจะเป็นเจ้าของแล้ว ฉันยังเป็นคนจ่ายเงินเดือนคนงานทุกคน รวมถึงหัวหน้างานคุณด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าหัวหน้างานที่ฉันจ้างมา จะทำแบบนี้กับคนงานของฉัน เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ละ
พี่คะ ช่วยให้ความยุติธรรมกับแม่หนูด้วยนะคะ
จ้ะ
สวัสดีครับท่านประธานครับเออท่านประธานจะมาทำไมไม่บอกครับผมจะได้เตรียมต้อนรับ
ถ้าฉันบอก แล้วฉันจะมาเห็นภาพเมื่อกี้เหรอ
เออ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านประธานเห็นนะครับจริงๆแล้วคือ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ที่ฉันมาวันนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้คุณทราบ
อ่า เรื่องอะไรล่ะครับท่านประธาน ซองขาว นี่ท่านประธานไล่ผมออกเหรอครับ ผมทำอะไรผิดครับเนี่ยทำไมต้องไล่ผมออกด้วยอ่ะ
แล้วสองแม่ลูกที่คุณไล่เขาออกล่ะ เขาทำอะไรผิด แถมยังโดนหักค่าจ้างอีก เขาสมควรที่จะโดนแบบนั้นไหมล่ะ
นี่ท่านประธานรู้ได้ไงครับ หรือว่ามันสองคนฟ้องท่านประธานเหรอครับ
พวกเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง มันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญในฐานะหัวหน้างาน สิ่งที่คุณทำมันนอกเหนือจากนโยบายบริษัทฉัน คุณทำเกินกว่าเหตุ ไม่มีมนุษยธรรม ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะฉะนั้นฉันไล่คุณออก
เออท่านประธานครับเดี๋ยวครับท่านประธานท่านประธานครับฟังผมก่อนครับ ท่านประธาน โอ้โห จะเอาไงวะเนี่ย
นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เปิดร้านวันแรก
ฉันกับลูกเนี่ยต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ฉันกับลูกเนี่ยเช่าร้านฟรีตั้งสามเดือนแน่ฉันกับลูกสัญญานะคะ ว่าถ้าฉันตั้งตัวได้เมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะจ่ายค่าเช่าให้คุณตามสัญญาเลยค่ะ
อืมคุณทำบะหมี่น่าทานแบบเนี้ยยังไงก็ขายได้แน่นอนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณลองชิมดูสิคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยต้องขายดีแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่โชคดีเจอพี่ ป่านเนี้ยหนูกับแม่ก็คงจะต้องนั่งขายต้มบะหมี่ข้างทางอยู่ คงไม่มีร้านที่จริงจังแบบนี้
พี่เห็นว่าหนูยังเด็ก แต่ก็กตัญญูช่วยแม่ทำมาหากิน พี่ก็เลยอยากช่วยน่ะ คนบางคนมีพรสวรรค์ มีความมุ่งมั่น แต่ขาดโอกาส ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จสักที พี่หวังว่าโอกาสที่พี่หยิบยื่นให้จะเปลี่ยนชีวิตหนูกับแม่นะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอกินบะหมี่หม้อไฟเตาถ่านฝีมือหนูกับแม่ต่อนะจ๊ะ
จ่ายค่าผ่านทางมาก่อนค่ะ
นี่ครับ เฮ้ย
อยากมีเมียก็อย่างงกไปหน่อยดิวะเพื่อน
เฮ้ย รออะไรเล่า
เฮ้ย พวกคุณทำอะไรเนี่ย ปล่อยผมนะครับ
เฮ้ย ไป เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย คุณ ปล่อยผมครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณครับ ปล่อยผมนะครับ คุณเอ้ย อุ้ย ปล่อยผมนะครับ โอ้ย กี้ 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 ช่วยผมด้วยกี้
ทุกคนมาตรงนี้
กี้ นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ โอ้ย กี้ ช่วยผมด้วยกี้ กี้
ปาเลย ปาอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ลุยเลย ลุยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พวกแกปาให้มันแม่นๆหน่อยดิวะ
ปาเลย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะกี้ แกไม่สงสารอาร์ตบ้างเหรอ แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วย ฉันก็แค่แกล้งเล่นกับแฟนฉันเท่านั้นเอง ฉันว่าแกถอยไปดีกว่า
ด่านต่อไปเนี่ยเป็นการพิสูจน์รักแท้ เจ้าบ่าวต้องล้างเท้าให้เจ้าสาว
เพื่อกี้ ผมเต็มใจทำอยู่แล้วครับ
อาร์ต แกอย่ายอมนะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำว้า กี้ ต่อไปอ่ะ ผมจะทำให้กี้ยิ่งกว่านี้
น่าอิจฉากี้ มีแฟนดี
แบบเนี้ยต้องมีลูกหัวปีท้ายปีแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ ให้ผู้ชายล้างเท้าให้ผู้หญิงเนี่ย
มากอะไร
น้ำว้า ผมอ่ะรักกี้ ผมก็ต้องเอาใจกี้แบบนี้แหละ เรื่องแค่นี้เอง ผมทำให้กี้ได้อยู่แล้ว
เป็นไงล่ะ อิจฉาฉันละสิ คอยดูนะ ฉันจะแสดงให้แกเห็นเอง ว่าอาร์ตเนี่ยเขายอมทำทุกอย่างเพื่อฉัน อาร์ตคะ กี้ว่าอาร์ตเนี่ยยังแสดงความรักกับกี้ไม่พอนะคะ ถ้าอาร์ตรักกี้จริงเนี่ย อาร์ตต้องยอมดื่มน้ำล้างเท้านี่นะคะ
โอ๊ย มันจะไม่มากกันไปหน่อยเหรอ อาร์ต แกอย่าไปยอมนะ เจ้าสาวแกน่ะมันโรคจิตอะ
ว่าไงคะอาร์ต คุณจะเชื่อน้ำว้าหรือว่าเชื่อฉันนะคะ
ดื่มเลย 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 ดื่มเลย
ดื่มเลย ดื่มเลย
ดื่มเลย
ดื่มเลย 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 ดื่มเลย
ได้ครับ ผมจะดื่มเพื่อพิสูจน์รักแท้ครับ
อาร์ตคะ กินแค่นี้เองเหรอคะ กินอีกสิคะ
กินเลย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  พอเหอะอาร์ตอย่าให้ฉันต้องทุเรศแกไปมากกว่านี้เลย
โอ้ อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย แค่นี้เอง
เดี๋ยวค่ะอาร์ต รถคันนี้คุณซื้อให้เป็นของขวัญของฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับกี้
งั้นแสดงว่าฉันเนี่ยจะทำอะไรกับรถคันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ
ฉันจะเข้าไปนั่งในรถแล้วให้คุณวิ่งตามจะได้ไหมคะ
เออ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยครับ บ่าวสาวก็น่าจะไปด้วยกันสิครับ
มันเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายอะค่ะว่าคุณเนี่ยรักฉันจริงหรือเปล่า
เฮ้ย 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 อะไรเนี่ยกี้ ปล่อยนะปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี้นี่จะทำอะไรอะปล่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย อาร์ตแกตาสว่างสักทีเหอะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักแกจริงเขาต้องการหลอกเอาเงินแก แล้ววันนี้มันก็ไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อแกดูนี่
ที่ฉันเรียกพี่มาที่เนี่ย ก็เพราะว่ามีงานให้พี่ทำ นี่ค่าจ้างของพี่
จะให้ฉันทำอะไรคะ
ทำให้เจ้าบ่าวของฉันเนี่ย อับอายที่สุดในชีวิต วันแต่งงานฉันจะให้พี่และพวกของพี่เนี่ยปาไข่ใส่มัน แล้วฉันเนี่ยจะให้มันมากินน้ำล้างเท้าของฉันด้วย
คุณกี้คะ ลงทุนจ้างขนาดเนี้ย แค่ขายหน้าอย่างเดียวอะมันไม่พอหรอกนะคะ
งั้นตอนนั่งรถไปโรงแรมเนี่ยจะให้มันวิ่งแก้ผ้าตามไปดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ
ไม่ ไม่จริงอ่ะ
ฉันเนี่ยพยายามให้แกดูคลิปนี้ตั้งหลายครั้งแล้วแต่แกก็ไม่ยอมดูอ่ะ แกเลือกที่จะเชื่อใจกี้ แล้วเป็นไง ผู้หญิงคนเนี้ยเขามีค่ามากพอที่แกจะเชื่อใจเหรอ
พี่ ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าผู้หญิงหน้าตาดีๆแบบคุณเนี่ย จิตใจจะต่ำช้าขนาดเนี้ย แล้วผมจะเอาของคืนทั้งหมด โดยที่ให้ทนายเป็นคนจัดการ แม้แต่บาทเดียวเนี่ย ผมก็จะไม่ให้คุณ
แล้วใครคิดว่าฉันอยากได้ของของแก ฉันไม่เคยอยากได้ของของแกแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่ฉันต้องการก็คือแก้แค้นให้น้องสาวของฉัน
แกแต่งเรื่องอะไรขึ้นมาอีกอะ
ฉันพูดความจริง ผู้ชายคนนี้ ฆ่าน้องสาวฉันอย่างเลือดเย็น
ฮะ ผมเนี่ยนะจะไปฆ่าน้องสาวคุณเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
คุณจำนักศึกษาฝึกงานที่ชื่อบิวได้หรือเปล่า
บิว บิว
ใช่ น้องสาวของฉันเนี่ยไปฝึกงานที่บริษัทคุณไงอาร์ต
แล้ว อาร์ตเขาไปฆ่าบิวตอนไหน น้องก็มาฝึกงานแล้วจู่ๆก็ลาออกไปเอง
น้องฉันอะหลงรักคุณก็เลยรวบรวมความกล้าเพื่อจะไปบอกรักคุณแต่คุณก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย จนบิวขาดสติ ฉันสั่งให้น้องสาวของฉันเนี่ยลาออกจากการฝึกงานแต่เขาก็ไม่ยอม เขากลับไปหาคุณจนโดนรถชนน่ะ
อะไร อะไรนะครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
แต่เรื่องเนี้ยอาร์ตเขาก็ไม่ได้ผิดนะ อาร์ตเขาไม่ได้รักบิวอะ การตายของบิวอะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะแต่การที่แกเนี่ยมาแก้แค้นให้น้องสาวอะมันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เหมือนกัน
ผมไม่เคยทำให้บิวเนี่ยรักผมเลย เพราะว่าผมมองบิวเป็นน้องสาวผมมาตลอด แต่คนที่ผมรักเนี่ยคือคุณ แต่คุณกลับเล่นกับความรู้สึกของคน ทำให้ผมรักแล้วก็เหยียบหัวใจผมอะ
แกพลาดแล้วกี้ แกเสียผู้ชายคนที่รักแกอย่างสุดหัวใจไปแล้ว
ผมเห็นแก่การตายของบิว ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ แต่คุณอย่าให้ผมเห็นหน้าอีก เพราะคราวหน้า ผมจะไม่ใจดีแบบนี้อีกแล้ว น้ำวะ ไปกันเถอะ
<laughs>